สวัสดีครับเพื่อนที่รักนักตกปลาทุกช่องทุก channel ครับอ่ะวันนี้วันที่แมนวันอาทิตย์วันหยุดครับโอ้โหกว่าจะเตรียมเบ็ดเสร็จ อ่ามาถึงก็เจ็ดโมงกว่าแล้วครับอ่ะวันนี้มาเช้าหน่อย เพราะสภาพอากาศช่วงนี้อ่าช่วงบ่ายนะครับ ฝนฟ้าจะตกอ่าก็ไม่ได้ไปไกลยังอยู่แถวๆใกล้ๆบ้านอยู่เนาะ อ่ามามาหมายเดิมหมายเดิมแก้มือ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่มี ไม่รู้ตัวอะไรลากลาก อ่าลากเบ็ดลงไป ข้างล่าง ในแม่น้ำลำคลองเลยนะครับ ก็คือคลองลากฆ้อนครับผมเช้านี้อ่ะลองดู อาจจะเสียงดังนิดหนึ่งครับ พอดีตรงข้ามนะครับ เป็นอ่า เกษตรกรก็สูบน้ำเข้านาเนาะก็เสียงดังนิดหนึ่ง อ่าลงเบ็ดเรียบร้อยครับ ลองดูว่าวันนี้คุณปลาจะว่างรับประทานเหยื่อเราไหม อ่าพรกไอราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้วครับ ก็คือมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เรื่องแมสนะครับ ก็คือ ใส่ด้วยสมัครใจเนาะ ก็ลองพิจารณาเอง ถ้าอยู่ในพื้นที่แออัดหรือเสี่ยงหรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็สวมไปหน่อยก็ดีนะครับ ก็คือมีผลตั้งแต่ ยี่สิบสาม นะครับ แต่ สบคก็คือบังคับใช้ก็คือ หนึ่ง กรกฎาคมก็คือแมสนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็คือสวมใส่โดยสมัครใจ อ่ะแต่ถ้า เป็นดุลพินิจเอง ถ้าอยู่ในพื้นที่แออัดหรืออะไรต่างๆก็ก็สวมไว้หน่อยก็ดี หรือพื้นที่เสี่ยง แต่ถ้าที่โล่งๆอย่างนี้นะก็ ก็พื้นที่โล่งแจ้งอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ก็คงคงไม่ใส่ก็ได้ครับอย่างนี้เนาะก็โดยสมัครใจนะครับ ลองดู ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ เพราะว่าก็มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามา อ่าอะไร บี ห้า บี สี่ บี ห้า อะไรก็ไม่ทราบนะครับ ก็ก็ก็ เห็นบอกว่า หลบหลบภูมิต้านทานอะไรได้ด้วยเนาะก็ลองดูไหนจะฝีดาษลิงอีกล่ะเนาะ ก็พวกโรคระบาดก็ดูแลสุขภาพเพื่อนๆที่รักนักตกปลาทุกช่องทุกช่องก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับอ่ะลองดูเสียงดังนิดนึงนะครับ หมายติดถนนเลยเดี๋ยวพิกัดหมายอะไรต่างๆก็เดี๋ยว เอาไว้ใต้คลิปเนาะ หรือยังไงก็เดี๋ยวปักหมุดให้นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากมาตกดูนะฮะเป็นคลองเล็กๆครับคลองไม่กว้างคลองคลองไม่กว้างนะครับนิดเดียว อ๋อโอเคครับ let's go let's go ครับ เออ เป็นตะเพียน นี่เป็นตะเพียนครับปลาหมานกระชังเอาไว้ก่อน เออ วันนี้เปิดเบรกหวานเลยฮะ หวานทุกคันนะครับวันนี้ ตัว ตัวทับรอยนะครับวันนี้ดีที่จะ ที่เปิดเบรกเบรกหวานทุกคันเลยครับวันนี้ แดงหางแดงออกสวยงามอยู่ ปลาสร้อยกับ ตะเพียน โอ้ปลาสร้อยมาครับวันนี้เออ สามตัวนะนี่ สร้อยแล้วเขาไซส์สวยเลยครับนี่ เออไซส์สวยเลยฮะ โอ้ ปลาสร้อยครับปลาสร้อยมานี่ ปลาสร้อยสร้อยนกเขาสวยงามเลยนะครับนี่ สวยเลย ไปขยงมาโค้เข้าไป โอ้โอ้ยนานแล้วนี่ กระมังครับกระมังสวยงามโอ้โหกินนานแล้วมั้งนี่ อ่าฮะสวยงามเลย ดูปลา โอ้สวยงาม สวยงามครับกระมัง โอ้กระมังกับ ตะเพียนครับ โอ้ใสสวยใสสวย ครับ โอ้ออกกระโดดนะ โอ้ปลาสร้อยครับปลาสร้อย สร้อยนกเขาโอ้ สวยงามนะฮะหลายตัวแล้วฮะนี่โอ้โหสวยงามครับ ส่วนเบ็ดที่ใช้นะครับช่วงปลาไม่กินก็มารีวิวดูอุปกรณ์ อ่ะอ่านี่ฮะ ตะกร้อก็ประมาณสาม สามนิ้วไอ้สามเซนสามสามเซนสามจุดห้าสองจุดห้าถึงสาม นะครับเบ็ดก็สองแล้วแต่นะครับบางทีผมก็ใส่สามอ่า อาศัยความเสี่ยงก็คือเบ็ดเยอะตัวเบ็ดเยอะก็โอกาสติดก็มีเยอะนะครับส่วนสิ่งกีดขวางใต้น้ำก็ประเมินเองจากคลอง เนาะอันนี้อันนี้ผูกไว้สองจริงๆผมก็จะส่วนมากก็จะเป็นสามนะฮะ ใส่ข้อบนอีกอันหนึ่งเนาะตะกั่วครับประมาณเบอร์เบอร์แปดนะฮะศูนย์จุดแปดเล็กนิดเดียวนะฮะนี่ เม็ดโฟมก็เล็กนิดเดียวนะฮะเล็กนิดเดียวเลย นี่ฮะให้เห็นอ่ากล้องอาจจะไม่จับเนาะอ่ะให้ดูตรงเสื้อมองเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ฮะนี่อ่าเล็กนิดเดียวเอง อ่ะ อ่ะ เล็กนิดเดียวนะฮะเล็กนิดเดียว กินต้องศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปดทั้งหมดเลย อ่าสีฟ้าอย่างนี้นะฮะศูนย์จุดแปดหมดเลยนะครับตัวเบ็ด เนาะก็ใส่ศูนย์จุดแปดหมดเลย ก็ลองดูเนาะข้างข้างคลองเลย อ่ะแต่ก็ปั้นปั้นก็ได้ประมาณนี้นะฮะลองปั้นให้ดู ปั้น ปั้นเหยื่อก็ประมาณ ท่านิ้วโป้งนี้นะฮะนี่ท่านิ้วโป้งนิ้วโป้งนี่ประมาณนี้ ปั้นเหยื่อก็ได้ประมาณนี้ครับหุ้มตะกร้อเสร็จก็อยู่ประมาณนี้ฮะนี่ นิ้วโป้งก็ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะ ประมาณนะครับ ขอก็ลองดูฮะแล้วแต่ว่า ใครชอบแบบไหนเนาะผมก็ใส่ ศูนย์จุดแปด หมดเลย แล้วก็ก็จาก สองจุดห้า ถึง สาม สามจุดห้า เซนนะฮะเต็มที่ก็ไม่เกินสี่ประมาณนั้นเนาะ อ่ะลองลองดูครับ ส่วนเหยื่อก็หลากหลาย แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหน เนาะสมมติผมก็ซื้อสำเร็จรวมรวมรวมมานะครับรวมๆมาแล้วก็คลุกคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็ตีนะไม่ได้คาดหวัง วันนี้เกี่ยวเม็ดโฟมอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีอย่างอื่นมาด้วยเลยเนาะ ก็ลองดูครับผมอ่ะติดตามชมติดตามชมเนาะคันทรีแมนคนชนบท ช่องน้อยๆฝากด้วยนะครับ ข้างถนนเลยนะฮะเสียงดัง รถวิ่งทั้งวัน โอ้ กระมังกระมัง สวยงามเลยครับโอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห สวยสวยสวย โอ้ ไส้นกเขากับขยงอ่าครับ โอ้ โอ้ ไส้นกเขาครับโอ้โหสวยงามเลยนี่ สวยสวยสวย โอ้ สวยงามครับกระมัง อ่ะได้ได้ได้อ่ะโอเค โอ้ เนี่ยไส้นกเขาครับ ไส้งามๆเลยนี่ ไส้นกเขาไส้นกเขา โอ้โหสวยเลยครับสวยเลยนี่ ก็พอได้ครับแต่กินก็กินห่างๆ ส่วนหนึ่งก็คือเสียงเสียงเครื่องสูบน้ำแบบไม่รู้ <laughs> นะครับเสียงนึกว่าเขาจะสูบแป๊บเดียวอันนี้ อ่า โอ้เปิดเครื่องเลยครับสิบเอ็ดโมงแล้ว ก็ไปเรื่อยๆฮะไส้นกเขามาครับวันนี้ ยังไม่มีสัญญาณ สัญญาณที่บอกเหตุว่า เหมือนเหมือน อี พี ที่แล้วนะครับ นะครับตอนนี้ก็เฝ้าระวังเบรกหวานทุกทัวร์เลย <laughs> นะครับไม่มีลงน้ำแน่นอนวันนี้นะครับอ่าเราติดตามชมเราลุ้นต่อครับผม อ่ะ ก็ลองอาจจะดูสักครึ่งวันเนาะ ยังไงก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงครับคลองลากฆ้อนครับอ่ะคันที่แมนคนชนบท Let's go let's go ตามต่อตามต่อครับอ่ะวันนี้ยังเงียบอยู่แดดไม่ออกเลยวันนี้นะ จะเที่ยงแล้วไม่มีแดด เอาครับโอ้โห มาอีกแล้ว โอ้โหมันหมานะครับวันนี้ใส่แล้วเขาเข้าครับวันนี้ โอ้ เขาอีกแล้วครับ ใส่ ใส่นกเขาใส่นกเขามาเลยครับวันนี้ทั้งวันแน่ๆเจ้าเดิมครับ <laughs> ลงข่าย เจอกัน อี พี ที่แล้วก็เจอนะ ทีมเดิมครับถังแดงอ่าไม่ว่ากันครับต่างคนต่างทำมาหากิน อันนี้ยังยังประมาณเที่ยงครับเที่ยงเที่ยง ก็ก็เดี๋ยวทยอยเก็บเบ็ดครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอ่ะไม่ว่ากันครับต่างคนต่างทำมาหากินเนาะ อ่ะก็ไม่ว่ากันโอเคครับผม ครึ่งวันครึ่งวันครับ อ่ะเที่ยงเที่ยงเที่ยงกว่าเที่ยงครึ่ง พอดีทางโน้นเขาก็ลงข่าย มาประมาณ ประมาณเที่ยงนะครับก็อ่ะคลองลากฆ้อน จัดแก้มืออ่ะวันนี้ อ่าสร้อยนกเขาครับกับขยงมาตามเป้าหมายเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็ หากับข้าวอ่ะครึ่งวันพอได้อยู่ ถ้าได้ปลาใหญ่ก็ได้คลิปได้อะไรให้เพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาดูแต่ถ้าไปทำกับข้าว ปลาใหญ่ส่วนมากถ้าได้ก็ให้น้องๆครับเพราะว่าอยู่คอนโดคอนโดเงื่อนไขในการทำอาหารทำอะไรเงื่อนไขคอนโดค่อนข้างที่เยอะ ใช้แก๊สก็ไม่ได้ ทำเสียงดังก็ไม่ได้มีกลิ่นมีอะไรหน่อยก็โอ้ส่งไลน์ ส่งอะไร complain กันเนาะร้องเรียนกันจ้าละหวั่นเลยนั่นคือชีวิต บ้านที่เป็นคอนโดนะครับก็วันนั้นก็ได้ตัวตัวเล็กๆก็เอาไปทำกับข้าวก็ อ่าไม่ก็ค่อนข้างที่โอเคกว่าส่วนตัวใหญ่ๆถ้าได้ก็ให้น้องๆไปนะครับ วันนี้ก็ได้ตามเป้าหมายอยู่นะครับขยงแล้วก็มีโอ้โหที่เข้าเข้าเยอะคือสร้อยนกเขานะครับอันนี้เก็บไปเรียบร้อยแล้วครับก็ ลองดูนะครับไปทำกับข้าวได้อยู่วันนี้ครึ่งครึ่งวันครึ่งวันเนาะก็ประมาณลงประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนาะคลองลากฆ้อนดูดูปลารวมเนาะ พอได้ครับพอได้นี่ ครึ่งวันครึ่งวันนะนี่อัน สร้อยนกเขามาเยอะอ่ะ กำมังสร้อยนกเขา เนาะกำมังก็ก็ใส่ก็โอเคอยู่ เขาเที่ยงเขาเที่ยงเขาเที่ยงได้ได้ได้ครับประมาณนี้เนาะโอ้วันนี้ขยงมานะครับอ่ะแกงแห้งแกงแห้งอร่อยเนาะ อ่ะปลาเล็กปลาน้อยเอาทำกับข้าว ตัวใหญ่ๆก็ให้น้องๆไปเนาะอยู่คอนโดค่อนข้างที่จะโอ้โห ลำบากข้าวอยู่ครับ
ได้ครับลำบาก
สร้อยนกเขามาเยอะเลยครับไซส์ใหญ่เลยครับอันนี้กำมังก็ก็ตัวใหญ่นะครับกำมังก็ไซส์ไซส์ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ขยงเนาะก็สร้อยนกเขามาวันนี้นะครับก็ได้กับข้าวอยู่ เรียบร้อยครับเนาะวันนี้ก็ พิกัดหมายที่เดิมที่เดิมกับ อี พี ที่แล้วนะครับที่ดึง คันเบ็ดลงน้ำเนาะที่เดิม แต่ตรงนู้นนะครับตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะใกล้ๆกันนะครับตอนนี้ลงข่ายอยู่นะครับตอนนี้เขาเขาลงเสร็จแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับอ่าอ่าต่างคนต่างทำมาหากินครึ่งวันครึ่งวันครับอ่าพอได้กับข้าวอยู่เดี๋ยวพิกัดหมายก็ปักไว้เผื่อใครอยากมาเนาะ พอได้กับข้าวอยู่นะครับนี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะดูภาพรวม นู่นนะครับวิ่งออกไปวิ่งทะลุออกไปสามสี่ศูนย์วิ่งขึ้น อ่าเส้นบางบัวทองสุพรรณบุรีเนาะวิ่งทะลุไปนู่นนะครับ คลองลากฆ้อนก็มีสะพานข้ามแล้วก็วิ่งขึ้นสุพรรณบุรีได้เลยอ่ะฝนมาด้วย อันนี้มีแท้งน้ำนะครับอบตหน้าไม้นะครับ วิ่งเข้าไปทางโน้นก็น่าจะทะลุออกนู่นแหละครับคลองพญาบรรลือคลองแก๊กคลองขุดใหม่ วิ่งออกไปอ่ะน่าจะไปทะลุไปได้หลายที่อยู่ ทางโน้นนะครับรถก็จอดนี่เลย ทางนกยูงบ้างฮะ จอดใต้ร่มนี่เลยนะครับ สองเท่ายอหญิงห้าแปดห้าเจ็ดอาจจะที่ไหนทักได้ครับผมคันที่แมนคนชนบทฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ เจอกันใหม่นะครับ อี พี ถัดไป ครับผม สวัสดีครับ